อยากเป็น Data Scientist ค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ องค์กรเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ต้องการการจัดการข้อมูลที่ดี
อยากเป็น UX UI ค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบดีไซน์งานต่างๆ ค่ะ
อยากเป็น Front End Developer ครับ เพราะว่าในสมัยนี้ก็ JavaScript เนาะก็เป็นหนึ่งในพื้นฐานที่มีคนต้องการในตลาด
อยากเป็น DevOps ครับผมจะได้ช่วยงาน Developer ได้ดียิ่งขึ้นครับ
อยากเป็นNetwork Admin ครับ
อยากเป็นโปรแกรมเมอร์ครับ เพราะว่างานมันได้เงินดีครับผม
งานมันได้เงินดีครับผม
อยากได้งานที่ใช่ บริษัทที่ชอบ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาเจอกันที่ SIT Career Day 2023 งานไอทีเพื่อคนไอทีที่รวบรวมบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยี มาเปิดบูธถึงที่กว่า 40 บริษัท วันพฤหัสที่ 16 มีนาคม อาคาร LX ชั้น 2 เตรียมเรซูเม่ให้พร้อม แล้วมาเจอกันที่
SIT
Career Day
2023